นี่นี่ดูตรงนี้ก่อน
โอ้ยขึ้นนู่นแล้ว
นี่ได้แล้วใช่ไหม
นี่ดูนี่ก่อนเนี่ย
โอ๊ยทำไมไม่เห็นเรียกเลยตอนงัดขึ้นอ่ะ
ดูนี่ก่อนเนี่ย
ปลาสวายนี่นี่ลบลูก นี่เราจะดูคนเยอะไม่เอาทำไมมันกินติดติดกันนะ
ได้ละ
นี่ไงตะกั่วมานี่แล้วเนี่ย
อันนี้นี่ครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เนี่ย
พักนี้ปลามากับน้ำเหรอ
นี่ออกมาเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงล่ะลองกินแม่งกินใหญ่วันนี้
อ่า
เข้าสว่างเลยเนี่ย
เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
อ๋อเรียบร้อยโต๊ะ
ไปแล้วเหรอ
เหรอ
หลุด
ไปแล้ว
จะได้
ไปแล้วเข้าสว่าง
นี่นี่มาดูอ๋อยนี่นี่
เอาที่แล้วเหรอ
โอ้ยกะละมังท่าดีๆ อันนี้ใครงัดตัวเนี้ย
นี่ไงถึงมืออยู่นี่ไง
เหรอไม่เรียกอ่ะอาจจะได้วิดีโอดูสวยๆงามๆ
เข้าสว่าง
นี่นี่นี่วันนี้
กิโลสองโลสามโล
โอ้ยน่าจะห้าอัพแล้ว
ยังอยู่ใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวพลาดจะแล้วอ่ารอดูวิดีโอต่อไปนะจ๊ะ